ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปข่าวดีนะคะ ด้านความรักนะ Random 7 วันนะคะ ของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ตุลเมถุนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า นะคะ ข่าวดีในเรื่องความรักของคุณ Random ใน 7 วันนี้จะเป็นเรื่องราวของอะไรนะคะ แล้วก็ story เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุลมกันก่อนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็เป็นดวงภาพรวมอยากให้รับฟังเพื่อความบันเทิง หรือสามารถรับฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเรื่องราวตรงกับเรื่องราวของตัวคุณเองเนาะ โอเคมาเริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุลมกันก่อนเลยค่ะ ชาวราศีกุมภ์ตุลเมถุนนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ พลังงานของชาวธาตุลมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ มีไพ่ The Fool นะคะขึ้นมานะคะ Curandera of Fire แล้วก็1ดาบนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวธาตุลมน่าจะกำลังมีเป้าหมายในเรื่องราวของการงานหรือทำอะไรบางอย่างที่มี passion นะคะ รู้สึกว่าตัวคุณมีอิสระให้ตัวเองมากยิ่งขึ้น อยากคิดอยากทำอะไรได้ทำนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่อนข้างตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ชัดเจนในความรู้สึกชัดเจนในการกระทำมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ รู้สึกว่าพลังงานยังไม่ได้อยากผูกมัดอะไรกับ พันธนาการอะไรต่างๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ขอดูเพิ่มเติมนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ มีไพ่6เหรียญขึ้นมา 6ดาบนะ 6เหรียญ 6ดาบ คุณอยากที่จะ เรียกว่า move on ออกจากปัญหาอะไรบางอย่าง หรือสถานการณ์อะไรบางอย่างจากคนบางคนนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนั่นแหละ ให้รู้สึกว่าเราสามารถที่จะ มีความมั่นคงในระดับที่เราสามารถที่จะแบ่งปันให้กับคนรอบข้างได้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข่าวดีเรื่องความรักของคุณนะ ใน 7 วันต่อจากนี้นะคะ เป็นเรื่องราวยังไงบ้างนะ มาดูกันเลยค่ะ ข่าวดีความรัก Random 7 วัน ชาวธาตุลม ชาวราศีกุมภ์ตุลเมถุนนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย มีไพ่6ดาบมาอีกแล้ว 9ถ้วย แล้วก็6ไม้เท้านะคะ ถ้าคุณมีเป้าหมายในเรื่องของการ move on จากอะไรบางอย่าง มีเป้าหมายในเรื่องของการทำอะไรบางสิ่งเนาะ คือต้องบอกว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะ move on ออกจากปัญหาบางปัญหา หรือว่าอยากให้ความสัมพันธ์ไหนมันไปต่อเนี่ย มันมีโอกาสที่จะสำเร็จอยู่นะคะ มีพลังงานของความสำเร็จเกิดขึ้นมา ตัวคุณเริ่มรู้สึกว่าแฮปปี้กับตัวเองนะ มีความสุขกับตัวเอง พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ได้ทำตามความฝัน มี passion แล้วก็ช่วงเวลานี้มนมองว่าคุณจะมีเสน่ห์ค่อนข้างมากเลยนะคะ เพราะคุณมีความสุขที่ออกมาจากข้างในนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าใน 7 วันนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นอีกคะ ข่าวดีเรื่องความรักของคุณมีไพ่1ดาบนะคะ The Emperor จ้า 8ถ้วยนะคะ คุณจะได้ออกจากสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่ามันอึมครึม มันตึงนะคะ เหมือนในตอนแรกเลย คือต้องบอกว่าออกจากสถานการณ์ที่มัน toxic หรือว่ารู้สึกว่าไม่โอเคเนาะ ในชีวิตคุณค่ะ ในช่วงเวลานี้อาจจะมีในเรื่องของปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่า ไม่มีความชัดเจน รู้สึกไม่โอเคที่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณจะได้เดินออกไปค้นพบกับอะไรบางอย่างเนาะ ซึ่งรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกสบายใจมากขึ้น รู้สึกว่ามั่นคงกับความรู้สึกตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ มาดูเพิ่มเติมกันนะคะ มีไพ่7เหรียญนะคะ ใน 7 วันจากนี้ Random เลยนะคะ มันคิดว่าน่าจะมีใครที่อยากเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะ มีใครที่อาจจะเข้ามาในชีวิตคุณ อยากที่จะสานสัมพันธ์หรือว่ามี plan เป็น partner นะคะ กันไปในระยะยาว คือเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณนั่นแหละ แล้วรู้สึกว่าคนคนนี้มีพลังงานการที่จะคลิกหรือเชื่อมต่อกันติดได้กับคุณนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ประเมินดูว่าเขาเป็นยังไง คุ้มค่ากับ การที่คุณจะเปิดโอกาสให้หรือเปล่าประมาณนี้นะ เรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะ มีไพ่4ไม้เท้าค่ะ มีไพ่ The High Priestess นะ แล้วก็มี Four of Cups นะคะ พอเปิดมาเพิ่มเติมเนี่ยเรารู้สึกว่านะคะ คุณก็ค่อนข้างโอเคแหละว่าตัวเราเองเริ่มที่จะมีความมั่นคงในความรู้สึก ในความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามอะนะคะ แล้วก็ช่วงตัวคุณช่วงนี้นะ อาจจะดูน่าค้นหานะคะ หลายๆคนที่เข้ามาเนี่ย มี choice มี option เข้ามาเยอะเลย แต่ดูแล้วตัวคุณไม่ได้โฟกัสอะไรมากมายขนาดนั้นก็ happy กับเรื่องราวของตัวเองอะนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มจะเป็นยังไง จะมีใคร take action อะไรไหมนะคะ สำหรับชาวธาตุลมนะ Random 7 วันนี้นะคะ มีไพ่5ดาบขึ้นมาค่ะ มีไพ่4ถ้วยนะ คนมองว่ามีคน take action เข้ามาแหละหาคุณ แต่ดูแล้วตัวคุณไม่ค่อยได้ไปโฟกัสมากมายเท่าไหร่นะคะ ต้องบอกว่าชาวธาตุลมในช่วงนี้อาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมากนัก เพราะว่าอาจจะเคยรู้สึกว่า ถ้าเราได้ต้องจริงจังกับใครเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมีในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาในความรู้สึกพอทัศนคติหรือมุมมองแนวความคิดอะไรบางอย่างมันก็มีความแตกต่างอยู่แล้วด้วยการเลี้ยงดูที่มันแตกต่างกันนะคะ แล้วตัวคุณจะไปโฟกัสในเรื่องของการเงินหรือว่าการจัดการในชีวิตมากกว่านะ ซึ่งเรามองว่ามี choice เข้ามาให้คุณได้เลือกตลอด แต่ว่าคุณไม่ได้โฟกัสอะไรมาก ก็ลองประเมินดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ มาเรามาดู outcome กันจะเป็นยังไงจ๊ะ Queen of Fire นะคะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ 6 ดาบค่ะ เอาคำก็อย่างตอนแรกเลยมี 6 ดาบมาอีกแล้วนะคะ ตัวคุณจะมีความหวังอะไรใหม่ๆและเกิดการ move on ไปข้างหน้าเดินหน้านะคะ กับความรู้สึกของตัวคุณเองอะไรที่รู้สึกว่า มันมีปัญหาเป็นอุปสรรคก่อนหน้านี้นะคะ คุณจะพิจารณาให้มันละเอียดรอบคอบมากขึ้น ถ้าใครที่เข้ามาในความสัมพันธ์ หรือว่าเข้ามาอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณมากไปกว่า การที่เป็นคนรู้จักทั่วไปเนี่ย คุณก็จะ เรียกว่าระวังตัวมากขึ้นนะคะ screening มากขึ้นเนาะ แล้วก็ ดูแล้วตัวคุณค่อนข้างมีความพยายามนะคะ หรือว่าจะมีใครบางคนมาพยายามในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่จะเดินหน้าไปกับคุณนะคะ แต่ดูแล้วตัวคุณเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมองไปข้างหน้านะ แล้วก็ไม่ได้เอาเก็บปัญหาอะไรมาคิดมากนะคะ เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ดูแล้วมีความมั่นคงในความรู้สึกของตัวเองมากยิ่งขึ้นน่ะนะคะ ขอดูเอาคำเพิ่มเติมหน่อยละกันนะคะ จะเป็นยังไงจ๊ะชาวธาตุลม Wise Counselor นะคะ มีเรื่องของการ learning ด้วยนะคะ King of Fire ราชาถือไม้เท้า แล้วก็ Ace of Fire 1 ไม้เท้านะคะ น่าจะมีการเปิดโอกาสและ opportunity ขึ้นมา แล้วก็ถ้ามีใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าเราสามารถต่อกันติด หรือมีแรงบันดาลใจบางอย่างร่วมกันได้เนี่ย หรือมีเรื่องราวที่สามารถพูดคุยกันรู้เรื่องนะคะ เป็น planning ในอนาคตหรืออะไรก็ตาม คุณก็เปิดโอกาสในการเรียนรู้แหละนะคะ เป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้นะ มา เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลม มีไพ่ Wheel of Fortune นะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ การพัฒนานะคะ การที่ เป็นจังหวะ เป็นช่วงเวลานะคะ ของกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ย ก็บอกเลยว่านะไพ่อยากจะแนะนำนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกสับสน อะไรที่คุณรู้สึกว่าเป็นอุปสรรค อะไรที่คุณมีความเครียดหรือกังวลอยู่กับมันค่ะ เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นแหละ รอจังหวะ รอช่วงเวลานั้นนะคะ เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะ ทีนี้เนี่ยอยากให้คุณมั่นคงในความรู้สึก มั่นคงในเป้าหมายของตัวคุณ แล้วมันจะมีโอกาสในการที่จะประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่คุณตั้งใจอะนะ โอเค เรามาดูเป็น Oracle Card กันนะคะ มีไพ่ Princess นะคะ Expectation นะคะ ด้วยบางคนนะอาจจะแบกความคาดหวังของหลายๆคน หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าถ้าเราทำแบบนั้นจะดีไหม คนนั้นจะเห็นด้วยไหม คนนี้จะโอเคไหม อยากบอกว่าคุณไม่ต้องไปกังวลขนาดนั้น สิ่งที่ต้องโอเคที่สุดก็คือตัวของคุณนะ คุณทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าแฮปปี้นะ หรือว่าดีสำหรับตัวคุณนะคะ แล้วก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าตัวคุณเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอ สามารถที่จะดูแลปกป้องตัวเองได้นะคะ ในทุกๆสถานการณ์นะคะ คุณเป็นคนเก่งนะ บอกไว้เลยนะ ชาวธาตุลมนะคะ โอเค มาดูลัคนาราศีกันนะคะ ว่าจะมีใครเข้ามาหาคุณบ้างในช่วงเวลานี้นะ มีชาวตุลนะคะ ชาวธาตุลมเหมือนกันเนี่ยชาวพิจิกค่ะ แล้วก็ชาวราศีมังกรบนขออีกหนึ่งราศี ชาวราศีกันย์ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ อยากให้เพื่อนๆรับเอาพลังงานบวกๆจากคลิปนี้ไปนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ สมหวังในเรื่องราวของความรักการงานการเงินนะคะสำเร็จอย่างที่ตั้งใจนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย